อยากได้คอนโด feel บ้านย่านสวนหลวง
ในงบไม่ถึง 2 ล้าน
ต้องที่นี่เลย แต่งสวยเฟอร์ครบเป็นรูปแบบ
และ
2 ห้องนอน
อยู่ที่นี่เดินทางง่าย
ใช้เวลา 5 นาทีก็ถึง MRT ศรีนุชใช้เวลาแค่
และ
8 นาทีก็ถึง BTS อ่อนนุช
ยังไม่พอ
ใครจะไปซีคอนศรีนครินทร์ก็แค่ 6 นาทีเท่านั้นที่นี่ก็คือคอนโดบ้านสวนสุขุมวิทห้องที่พามาดูวันนี้
ซึ่ง โดย จะเป็น
รูปแบบ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1โซนครัวและ
หนึ่ง
1 โซนนั่งเล่นในขนาดที่ใหญ่ถึง
มัน
61 ตารางเมตรกว้างมากๆเลยทุกคนแต่ละชั้นของตัวตึกมีแค่
กว้าง และ ก็
4 ห้องเท่านั้นฉะนั้นบอกเลยว่าไม่วุ่นวายแน่นอนโซนนั่งเล่นคือบรรยากาศดีมากให้โซฟารูปตัว
เพราะ ซึ่ง และ
L มา 1 หลังผ้าม่านที่ใช้ก็เป็น
ส่วน
2 ชั้นกัน UV
และส่วน
นี้มีแอร์ Hisense มาให้ 1 ตัวถัดมาจะเป็นชุดโต๊ะทานข้าว 2 ที่
และ สำหรับ
ถัดไปอีกจะเป็นโซนห้องนอนแรกห้องนอนนี้จะมีเตียงขนาด
โดย
5 ฟุตก็โซนแต่งตัวมาให้แต่งงานผนังกับไฟดาวไลท์มาให้อย่างดีบรรยากาศห้องนี้คือน่านอนสุดๆเราลืมบอกว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เขาใช้คือมาจากแบรนด์ชั้นนำทั้งนั้นเลยนะทุกคน K Concept หรือ
และ ตก บรรยากาศ และ อย่างเค
SB Design Square เพราะฉะนั้นมั่นใจในคุณภาพได้เลยห้องนอนนี้ก็มีแอร์
เพราะ และ
Hisense มาให้อีกหนึ่งตัว เป็นตัวที่ 2 สามารถเปิดใช้งานได้ทุกเครื่องเลยนะทุกคนดูห้องนอนที่
สามารถ ไป
2 กันต่อเลยห้องนอนนี้จะแตกต่างจากห้องนอนแรกที่ว่าเขามีพื้นที่ใช้สอยมากกว่าขนาดเฟอร์นิเจอร์ให้มาคล้ายๆกันเลยเตียงขนาด
ห้อง ตรง แต่ คือ
5 ฟุตโซนแต่งตัวมีทั้งตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะเครื่องแป้งห้องนี้พิเศษตรงที่ว่าผนังกับไฟดาวไลท์จะอลังการมากขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อย
กับ ที่ และ งาน
ให้บรรยากาศที่น่านอนเหมือนกันเลยผ้าม่าน2ชั้นกัน
แต่ ซึ่ง
UV อันนี้คือเขาติดให้ทั้งหน้าต่างแล้วก็ระเบียงทุกห้องเลยนะทุกคนห้องนอนนี้ก็มีแอร์เหมือนกันตัวที่
ซึ่ง เป็น
3 บอกเลยว่าใครได้ห้องนี้ไปคือคุ้มมากๆต่อกันที่ห้องน้ำเลยห้องน้ำจะอยู่ติดกับห้องนอนที่
คือ ไป ห้อง
2 ในมีสุขภัณฑ์มาให้ครบไม่ว่าจะซิงค์ล้างหน้าและก็โถสุขภัณฑ์สามารถใช้งานได้เลยโซน
ด้าน ไม่ว่า สาม ส่วน
shower เขาก็แถมเครื่องทำน้ำอุ่นไปให้ฟรี1เครื่องที่สุดท้ายคือโซนครัวโซนครัวคือมีให้ครบทุกอย่างเลยจะ
และ ก็ ส่วน ไม่ว่า
hood ดูดควันซิงค์ล้างจานก็ตู้เก็บของอีกเพียบมาใช้เก็บพวกเครื่องปรุงได้เลยสนใจห้องนี้ต้องรีบทักเลยด่วนๆ
หรือ และ สามารถ ใคร